อย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใคร นะครับนี่ก็คือวาทะที่หลวงพ่อกวยนะครับ วัดโฆสิตารามนะครับ ได้ฝากถึงลูกศิษย์ลูกหานะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชัชเมืองจันท์ Channel นะครับ คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่ผมบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยคือผมเองเนี่ยก็ จริงๆก็ไม่ได้อยากทำ คลิปนี้นะครับ เพราะว่า เพราะว่า อะไรก็แล้วแต่นะครับที่มีมูลค่าสูงๆนะครับโพเก้าใบ ต้องบอกว่าเป็นพระที่ เอาเป็นว่าบนห้าง นะครับบนห้างเนี่ยก็คือหลักล้านทะลุหลักล้าน แล้วก็มันก็ทำให้คนอ่ะสับสนทำให้คนหลงกับผ้ามายาเรื่องเงิน เยอะแยะมากมาย พระเก๊ก็ตามออกมาเป็นทิวแถว ความสับสนอลหม่านในการดูพระ เรียกว่า มันมีมายาคติเยอะแยะนะครับ มันมีมายาคติเยอะแยะที่ ที่มันทำให้สับสน เพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ผมบอกแต่ต้นนะครับว่าใครอยากดูใครอยากดูพระเป็นหาพระแท้ได้ตัว คุณเอง ก็ดูต่อ ส่วนใครที่อยากหา พระมีตำหนิเพื่อเอาไว้ขาย คลิปนี้ก็จะไม่มีประโยชน์อะไรเลย เพราะผม ทุกคลิปที่ผมทำมาในพระ ที่เป็นครูบาอาจารย์ของผมผมจะไม่สอนดูตำหนิ ยกเว้นเหรียญ เพราะว่าตำหนิคือคือองค์ประกอบหนึ่งในการดูพระเหรียญ ส่วนนอกนั้นผมไม่เคยสอนผมไม่เคยแนะนำไม่เคยแบ่งปัน การดู พระด้วยตำหนิ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอเกริ่นก่อนนะครับก่อนที่จะพูดเรื่องอื่นต่อไปว่าผมจะไม่สอนดูเรื่องตำหนิ ส่วนใครอยากดาเอ่ออยากรู้เรื่องตำหนิ นะครับ ก็ผมบอกเลยคงเสียเวลา แต่ถ้าคุณเปิดใจฟังอยากหาพระแท้ พระแท้นะครับแท้จริงๆไม่ได้แท้ด้วยเขาบอกว่า องค์นี้ล้านสองล้านนะครับแท้ด้วยองค์พระ นะครับคุณก็ลองเปิดใจฟังดูนะครับ นะครับ ผมที่ผมบอกว่าไอ้เรื่องมายาคติเนี่ยมันมันเป็นอย่างนี้ มายาคติเช่น คุณไม่ใช่เบอร์ใหญ่ คุณไม่ใช่สายตรงคุณจะไปเก่งกว่าเขาได้ไงนั่นแหละมันก็คือเป็นมายาคติที่คุณจะไม่ฟังอะไรต่อ พระแท้ต้องขายได้ อืมทุกวันนี้พระเก๊ก็ขายได้ครับขายดีกว่าพระแท้อีก นะครับลองไปตามดูจริงๆแล้วเนี่ยผมบอกให้พระแท้มีต้นทุนเยอะ นะครับขายได้ก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพระเก๊ต้นทุนห้าบาทขายล้านหนึ่ง จะไม่รวยได้ไงนะครับ ก็ <coughs> ก็เกิดมาสักพักแล้วล่ะนะครับก็ ผมจะมีวิธีคิดแล้วก็วิธีการนะครับในการดู ในการดู พระ จริงๆแล้วเนี่ยพระเนี่ยคือปีหนึ่งกว่านะครับปีหนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้าเนี่ย จริงๆมันดูง่ายๆ นะครับ แต่ด้วยการที่ คนบางคนนะครับกำหนดออกมาเป็น ว่าเอาไปเล่นให้มันแพงๆ นะครับ กำหนดให้มันแพงๆ เขาก็เลยต้องกำหนดบางสิ่งบางอย่าง ในองค์พระ นะครับเขาก็จะบอกว่าต้องดู ตรงนั้นตรงนี้ตรงนู้นตรงนั้นนะครับแล้วมันจะแท้ นะครับ โดยที่ไม่ได้พูดถึง วิธีการสร้างให้ฟังไม่พูดถึง ไม่พูดถึงว่าเราจะดูอายุพระยังไง นะครับ ก็ต้องบอกว่า <coughs> คือ คือผมยังคิดอยู่ว่าถ้าไม่ทำไว้เนี่ย ในชั้นลูกชั้นหลานเนี่ย มันจะนั่งดูตำหนิอีกเนี่ยผมว่า พระแท้มันก็ต้องหายสาบสูญไป นะครับเพราะว่าเขาก็จะเอาพระตำหนิแล้วก็พระที่ขายได้ บางคนก็บอกว่าเอ้ยตำหนินี่แหละชี้เป็นพระแท้ได้ ตำหนิคือตัวบ่งบอกพระแท้ ผมยกตัวอย่างนะครับว่า เช่น อายุองค์พระนี้ก็ได้อันนี้พระปีหนึ่งกว่า ปีนี้หกสิบหกตีไปพระห้าสิบปีห้าสิบกว่าปี คนสิบห้ากับคนห้าสิบ นะครับ สิ่งที่ผมยกตัวอย่างถ้าเป็นถ้าเป็นสิ่งที่เขาบอกว่าตำหนินะครับตำหนิอ่ะผมยกตัวอย่างนะตำหนิ ตำหนิเช่น นะครับไอ้เส้นขีดขีดตรงนี้ต้องมี เส้นขีดในร่องฐานนี้ต้องมี นะครับ โบโพต้องชัดทุกอัน นะครับโพต้องชัดทุกอัน โพต้องมีเส้นซ้อน นะครับบางสายเขาก็ต้องมีเส้นซ้อน แล้วก็มีติ่งตรงนี้ อ่าอันนี้ก็คือสายหนึ่งนะแต่เชื่อเถอะว่าไอ้คนที่กำหนดเป็นมาตรฐานสากลอ่ะบางคนก็ยังชี้ไม่เหมือนกันเลย นะครับหมายถึงตำหนินะแต่แต่ละคนก็กำหนดตำหนิอะไรตำหนิตำหนิแต่ละแต่ละที่แต่ละทางก็ไม่เหมือนกัน การกำหนดตำหนิมันก็คือการ กำหนด นะครับก็คือเขาจะสร้างพระ เป็นอัตลักษณ์ของเขาเขาจะได้จำพระได้ นะครับนี่คือพระเขาสร้าง นะครับ เป็นพระที่เขาสร้าง เพราะฉะนั้นเนี่ย พระเนี่ยเขาจะจำได้หมดว่าเขาสร้างแล้วแล้ว กำหนดตรงไหนบ้างเขาจะได้ ดูของเขาเองได้ นะครับถามว่า ถามว่า มันจริงเหรอนะครับจริงเหรอ คุณเคยลองถามตัวเองไหมว่า ตำหนิ มันชี้พระแท้และ อายุมันถึงได้จริงเหรอ นะครับ มันก็เปรียบเหมือนกับว่า ถ้าอันนี้ก็เหมือนคนที่ผมพูดไปอย่างเงี้ยคนสิบห้ากับคนห้าสิบ คนสิบห้าเนี่ยถ้าดูหลักกายภาพมันก็คือความเหี่ยวย่นหนังหน้าเริ่มย่นตาเริ่มหย่อนผมเริ่มร่วง เห็นไหมครับ แต่การชี้ตำหนิพระมันก็คือ ถ้าคุณจะดูคนห้าสิบนะคุณก็ต้องดูขาตรงเนี้ยตะตุ่มตรงเนี้ยมันมีมันมีเนื้อเกินอ่ามันมีเนื้อเกินตรงนี้ หัวเข่าเขาก็ต้องมีข้างขวาเนี่ยจะต้องมีขีดนะครับ อ่าต้องมีขีด อ่า อะไรอีกหรือที่อัตลักษณ์อะไรตรงนี้จะต้องมีกระดูกต้องปนๆตรงนี้นะครับ นั่นหมายความว่า และคนอีกที่เหลือล่ะเป็นหมื่นๆคนนะครับ ทำไง ถ้าอัตลักษณ์ไม่ตรงนี้ซึ่งธรรมชาติอ่ะ เป็นคนเหมือนกัน แต่คนคนนั้นอาจจะตรงนี้มีขีดสองข้างก็ได้ นะครับจุดอาจจะมีสองกระดูกโปนสองข้างก็ได้ ไอ้ขีดตรงขาตรงนี้อาจจะมีสองข้างก็ได้หรือไม่มีเลยก็ได้ นั่นหมายความว่าถ้าคนคนนั้นไม่มีไม่มีแบบเนี้ยมันก็คือมันก็ไม่ใช่มนุษย์สิ ถูกไหมหรือ หรือถ้วยชาม ถ้วยชามถังคโล เออ พอเป็นวงการอื่นน่ะ รู้สึกว่ามันง่ายใช่ไหมเขาก็ดูตามอายุพระดูตามกายภาพของวัตถุ เขาไม่มีมาชี้ตำหนิถูกไหมแม้แต่คนที่เล่นพระเองอ่ะ ทำไมอ่ะพระบูชา พระบูชาทำไมคุณยังดูง่ายๆแยกยุคได้ โดยที่ไม่ต้องดูตำหนินะแต่เป็นเพราะคือเป็นพระเครื่องปุ๊บต้องมีตำหนิ ตำหนิมีไว้แค่ซื้อขายกำหนด นะครับกำหนดเป็นพระของตัวเอง นะครับและเนื้อเขาไม่พูดถึงเนื้อเลยแม้แต่น้อยว่าควรดูเนื้อยังไง นะครับ สองอ่าอะไรอีกอะสิ่งที่ผมไม่ได้ยินมาคือรุ่นนี้สร้างน้อย รุ่นนี้สร้างน้อย ไม่น้อยหรอกครับ พระหลวงพ่อกวยจำไว้นะครับทุกอย่างหลวงพ่อสร้างเยอะหมด คำถามอย่างเช่นเนี่ย ผมมาทำชุดนี้ไว้เมื่อวานนะครับ พระทันยุค <coughs> ยุคต้นๆน่ะแม้จะทำด้วยมือนะ แม้จะทำด้วยมือเนี่ยท่านยังอุตส่าห์ทำไว้เยอะแยะมหาศาล อ่ะลองคิดตามนะแต่พอปีหนึ่งกว่าเครื่องมือทันสมัยขึ้นบล็อกทันสมัยอ่ะปีปีอย่างเงี้ยบล็อกไม่ได้ทันสมัยเลยนะ เนี่ยบล็อกไม่ได้ทันสมัยเลย ท่านก็ยังอุตส่าห์กดท่านอุตส่าห์ทำปั้นเนื้อ ทำน่ะยากลำบากจะตาย ท่านยังทำไว้มหาศาล แต่พอเนี่ย มีเครื่องมีคนช่วยปีหนึ่งกว่ามีคนช่วยแล้วนะ มีคนช่วยกวนมวลสารมีคนช่วยเตรียมนู่นเตรียมนี่ บล็อกก็ทันสมัยเนี่ยเห็นไหมครับบล็อกพระสมัยนี้กับบล็อกพระสมัยยุคต้นของท่านเนี่ย อันนี้ยุคกลางๆละกลางจะปลายอยู่แล้ว บล็อกพระทันสมัยนะครับเนี่ยบล็อกทันสมัยมาก แต่กลับบอกว่าสร้างนิดเดียว <laughs> คนเรามันแปลกไหมคือพอของมันเริ่มทันสมัยขึ้นแทนที่จะสร้างได้มากกว่าเก่าอีกแต่ด้านบอกว่าเออสร้างนิดเดียว โอ้มันไม่นิดเดียวหรอกครับมันเยอะ นะครับไอ้วาทกรรมว่าสร้างนิดเดียวก็คือจะได้แพงๆมันไม่มีเลยเลยมันจะได้แพงๆสอง ไม่ไม่ใช่สองไม่ผมไม่กับหัวข้อแล้วกัน ผมผมจะพูดต่ออย่างหนึ่งคือ ถ้าองค์เนี้ยราคาร้อยเดียวอะคุณว่าดูง่ายไหม เนี่ยดูพระแบบเนี้ยร้อยเดียวนะ ดูง่ายไหม เออ แต่พอบอกว่าองค์ในมือผมเนี่ยล้านหนึ่ง โอ้โห ตามมาแล้วครับโอ้โหต้องดูยังไงวะโหลนลานโหล้านหนึ่งกูต้องจ่ายล้านหนึ่งกูต้องทำยังไงโอ้ยไอ้นู่นไอ้นี่นั่นหลอกหลอนไปหมดกลัวไปหมดมือไม้สั่น ผมบอกให้นะ องค์ละร้อยกับองค์ละล้าน ถ้าพระอายุเท่ากัน ไม่มีอะไรต่างกันเลย จริงๆไอ้องค์องค์ละร้อยบาทอะทำหมามทำไมมันเราเล่นกันง่ายง่าย เนี่ยพระบ้านผมอะ องค์ละร้อยโหหยิบปุ๊บเผลอๆยังไม่ทันส่องเลย จริงๆยังไม่ทันส่องเลย โอ้แท้ตาเปล่าเห็นไหมเคยได้ยินใช่ไหมแท้ตาเปล่าอ่ะ เผลอๆเปิดไปสองร้อยอ่ะร้อยห้าสิบแล้วกันพี่โอ้โห ใช่ไหมร้อยห้าสิบพอไม่ต้องส่องด้วยอ่ะร้อยห้าสิบมาเห็นไหมซื้อง่ายๆแต่เป็นปกโพเก้าใบหลวงพ่อกวย โอ้ก็ล้านหนึ่ง <laughs> มือไม้สั่นดูไม่ออกเอาอะไรมาดูกันวะล้านหนึ่ง ผมบอกให้ร้อยลงร้อยบาทกับองค์ล้านบาทมันก็คือวิธีการดูเดียวกันมันไม่มีอะไรแตกต่าง ไอสิ่งที่ผมพูดอ่ะคือจริงๆมันมันแทบจะมันมันส่วนน้อยนิดของไอเรื่องราวของการที่จะมาดูพระเก๊แท้หรือเรื่องราวโอลหม่าน หรือ สิ่งที่มันเกิดขึ้นมากมายสำหรับเวลาคนที่จะมาอยากขายพระอย่างเดียวเนี่ย นะครับอยากขายพระแพงๆมันก็แต่งนิทานสารพัดสารเพบิดเบือนกบหน้าพระ โดยเฉพาะสายตรงพ่อกวยอ่ะเขาก็รู้นะว่าพระพ่อกวยมีเยอะแยะมหาศาลรุ่นนี้ก็สร้างมันใช่น้อย มีหลายเนื้อนะ อย่าบอกให้ ไม่ใช่แค่มีผงน้ำมัน ไม่ใช่มีแค่ผงน้ำมันไอ้ที่เล่นๆกันจะเอาแต่ไอ้ผงน้ำมันผมจะบอกให้ และและพอเป็นเนื้ออื่นก็ถูกยังก็อะไรดีผงน้ำมัน หรือเนื้อเนื้ออะไรที่เขาเล่นเป็นล้านอ่ะ เนื้อนี้มีเยอะนะครับมีผงพุทธคุณใบลานดิน อะไรอีก ผงผสมว่านสบู่แดง สีเขียวก็มีรู้สึกจะเป็นว่านเถาวัลย์หลงนะครับ ถ้าจำไม่ผิดมีสีเขียวอ่ะเขาเป็น ว่านเถาวัลย์หลงเพราะปีหนึ่งกว่าน่ะว่านเถาวัลย์หลงก็เริ่มมีเริ่มหาไม่ยากแล้วนะครับในปู่ทิมก็มีว่านเถาวัลย์หลงหลวงพ่อกวยมีนะครับแต่มันอาจจะไม่เยอะ แล้วก็ว่านสบู่แดง นะครับ แล้วก็อะไรอีกอ่ะ มีหลายเนื้อนะครับไม่น้อยสร้างไม่น้อยอันนี้ที่ผมมีคือเนื้อผงพุทธคุณอันนี้เป็นเนื้อเบสิกดูง่ายๆเนื้อเบสิกนะครับ อย่างที่คือคือถ้ามันฟังดูแล้วขัดใจใครก็ลองก็ลองคิดดูนะว่า ผมเองน่ะทำน่ะ ทำคลิป เผยแพร่เนี่ยเพราะผมอยากให้ ได้พระแท้คือไม่งั้นเนี่ยไอ้โพเก้าใบหนึ่งถูกเคลียร์ออกมหาศาลนะครับแล้วก็บอกมีน้อยอ่ะก็มีแค่มีแค่บางเนื้อไอ้เนื้อที่เหลือนะก็เก๊หมดนะครับ แล้วผมก็เคยเห็น YouTube บางคนก็เอามาเอาพระแท้นะมาตีเป็นพระเก๊ บอกว่าโอ้ถ้ามันถ้ามันเก่าแบบนี้เนี่ยถ้ามันโอ้โหเก่าผมอีกนะดูโคตรง่ายเลยแล้วแท้แบบ คือถ้าเป็นภาษาผมก็เรียกว่าแท้ตาเปล่าแต่ดันมันบอกว่าเนี่ยเจออย่างนี้อย่าซื้อเจออย่างนี้เนี่ยซื้อให้ไปดูตามอ่าตามหนังสือหรือตามเซียนใหญ่ อืมมันก็เป็นเขาเรียกช่อง support อ่าช่อง support กับคนกลุ่มหนึ่งนะครับ แล้วก็ ตีพระหลวงพ่อเก๊ซึ่งผมบอกว่าผมเห็นแล้วนะผม บอกเลยก็ตัดสินใจง่ายก็ทำคลิปซะเลย นะครับผมบอกแล้วไงว่า ส่วนตัวผมนะครับศรัทธา เก็บพระหลวงพ่อศรัทธาไม่ใช่ไม่ขายเลยนะก็ขาย แต่ เราขายบนพระแท้ เราขายบนข้อมูลที่ว่าเอออย่างน้อยเนี่ยเขาจ่ายตังค์เนี่ยทุกบาททุกสตางค์อ่ะเขาซื้ออะไรไป นะครับเขาไม่ได้ซื้อปูนปลาสเตอร์ เออหรือไม่ได้ซื้อพระธรรมพระอบ อย่างน้อยเขาต้องได้เออจ่ายด้วยความคือจ่ายผมอะด้วยความเต็มใจผมบอกว่าซื้อผ้าผมไม่มีประกัน ผมเล่นแบบนักเลง นะครับนักเลงบอกกันผมเล่นแบบคนรุ่นเก่า ซื้อผ้าไม่ต้องมีประกัน นะครับคือเลือดกันเอง สนุกดี มันก็คือคนจริงๆแล้วอ่ะผมบอกถามว่าหุ้ยมันโหดร้ายขนาดนั้นเหรอมันดูยากบอกจริงๆก็พระเครื่องมันดูง่าย แต่ที่มันดูยากก็เพราะว่ามันถูกแต่งนิทานมันถูก สื่อปั่นอยากขายแพงก็บิดเบือน ทำพระเก๊ขึ้นมา ทำพระตำหนิขึ้นมา ทำให้คนสับสน พอคนสับสนดูยากสุดท้ายก็ต้องซื้อเขามันก็คือวัฏจักร แค่นี้เองนะครับ มันก็คือวัฏจักรการอยากขายผ้าแพงๆ นะครับ เพียงแค่ นะแค่นั้นน่ะไม่มีอะไรเลยคือไม่สนใจหรอกเพราะกลัวจะเป็นอะไรก็ช่างขอให้ฉันเนี่ยขายหลักล้าน อืมแค่นั้น ไม่ต้องสนใจพระจะสร้างเยอะแค่ไหนไม่ต้องก็บอกว่าสร้างน้อย เพราะมันจะได้หลักการตลาด ถามว่าพุทธคุณดีไหมอย่างปกโพก็ใบดีแน่นอน อย่างปีหนึ่งกว่าแต่ถามว่าถ้าปีหนึ่งปีหนึ่งสามมาเป็นล้านแล้วไอ้ปีศูนย์ห้าปีสองพันห้าร้อยแล้วก่อนสองพันห้าร้อยไม่เป็นร้อยล้านเหรอ จริงป่ะ นี่ขนาดปีหนึ่งสาม ยังเป็นล้านเลยอ่ะลองลองคิดตามสายห้างนะว่า เนี่ยโพเก้าใบอ่ะ เป็นล้าน อ่ะ งั้นของปีศูนย์เก้าซีรีส์ปีศูนย์เก้าซีรีส์ศูนย์ห้าซีรีส์สองพันห้าร้อยซีรีส์ก่อนสองพันก่อนสองพันห้าร้อยเนี่ย โอ้โหมันต้องเป็นองค์ละสิบล้านร้อยล้านดิจริงไหมยิ่งเก่ายิ่งแพง ตามหลักแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นว่าโอ้โหก่อนหน้านั้น องค์ละพันสองพันห้าพันหมื่น เออคุณไม่รู้สึกแปลกใจเหรอ คุณไม่รู้สึกแปลกใจเหรอว่าเออทำไมปีหนึ่งสาม ยังเป็นมันเป็นล้านได้ นะครับ ไอสิ่งที่ผมพูดมานะผมอยากให้คุณน่ะได้ตั้งสติคิดดูไตร่ตรองเหตุและผลทั้งหมดนะครับ แล้วก็ผมก็ย้ำเสมอว่าหลวงพ่อไม่เคยเสกตามราคาไอ้ราคาคือมโนกันเองเหมือนเด็กเล่นขายของอ่ะเออก็อ่ะอันนี้ห้าบาทละกันอันนี้ร้อยแล้วกันอ่ะเฮ้ยนั้นล้านหนึ่ง ใช่ไหม แล้วก็คุณก็เชื่อเขาเพราะว่าเขาแพงเออ เขาเขา เขาขายแพงเขาบอกเป็นล้านคือล้านน่ะลูกผมก็พูดได้องค์เนี้ยสิบล้าน คือใครก็พูดได้แต่ก็ต้องตั้งสติเชื่อกันหน่อยว่า มันสมเหตุสมผลหรือเปล่านะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่พ่อกวยไม่เก่งนะผมว่าพุทธคุณน่ะมันประเมินค่าประเมินราคาไม่ได้หรอก มันหมายความว่า ถามว่าเป็นล้านเนี่ยสมมุติว่า เศรษฐีนะครับเศรษฐีเนี่ยเขาเจอ แล้วคนขายเขาบอกล้านหนึ่งกับเขามีตังเขาก็จ่ายเออมันก็เป็นเรื่องสมเหตุสมผลนั่นเงินเขา มันก็คือขึ้นอยู่กับคนซื้อและคนขายแต่คือแต่สมมติว่าเศรษฐีคนเดียวกันนะครับเจ้าสัวคนเดียวกันเนี่ย ไปเดินเจออ่ะเจอเพื่อนเขาขายหมื่นหนึ่งอ้าว ทำไมอ่ะก็ก็เพื่อนเขาสมเขาอยากขายแค่หมื่นเดียว ใช่ไหมครับมันก็เออ จริงไหมมันก็คือแค่นั้นเองมันไม่มีอะไรมากมาย ไอ้สิ่งที่ผมพูดนะครับเกือบยี่สิบนาทีเนี่ยก็คือก็คือหลักคิดนะครับผมเองอาจจะทำคลิปอีกคลิปนะครับเพื่อมาดูเรื่องหลักการดู คลิปนี้จะเป็นคลิปเรื่องของวิธีคิด ถามว่าวิธีวิธีคิดสำคัญยังไง วิธีคิดมันก็คือนำไปสู่วิธีการนะครับ คิดอะไรได้อย่างนั้นนะครับ แล้วก็ฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับ เชื่อเหอะว่า ถ้าเราคิดแขวนพระคุณก็ต้อง สิ่งหนึ่งที่ต้องคิดตามนะครับ ถ้าคุณเชื่อในพ่อกวยคุณเชื่อในพุทธคุณของพระเครื่องไม่ว่าจะเป็นพ่อกวยหรือใครก็แล้วแต่เกจิท่านไหนก็แล้วแต่ สิ่งหนึ่งอีกอันนึง ต้องฝากไว้นะครับสำหรับคนขายพระเก็บพระ นะครับทำอะไรเกี่ยวกับพระเครื่องเนี่ย สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม จำไว้เหอะ จริงๆสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม มันก็แค่นั้นเอง นะครับ นะครับคลิปนี้ก็คงจะยังไม่ได้ยังไม่ได้แนะนำเรื่องการดูนะ นะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องเป็นคลิปหน้าแต่คลิปนี้เป็นขอเรียกว่าขอพูดถึงแล้วกันนะครับ พูดถึงบางสิ่งบางอย่างที่ ที่ อยากให้คน อยากให้คนที่มาดูอ่ะได้ ได้ มีความคิด อย่างชาญฉลาดในการเช่าหาพระเครื่อง นะครับ ว่า จริงๆแล้วการดูตำหนิพิมพ์มันไม่ได้บอกถึงอายุ พระแพงก็ไม่ได้หมายความว่าจะแท้ พระแท้ต้องขายได้ก็ไม่จริงพระเก๊ก็ขายง่ายและขายดีกว่าเยอะ นะครับ อ่ะท้ายคลิปแล้วนะครับ ก็บอกแล้วนะก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ที่ฝากถึงเรื่องแนวคิดนะครับใครชอบก็เอาไปใช้ ใครไม่ชอบก็จะเม้นอะไรก็แล้วแต่หรือจะข้ามข้ามก็แล้วแต่ นะครับผมเองก็ทำด้วย จิตใจบริสุทธิ์เพื่อให้คุณน่ะ อย่างน้อยอ่ะสมมตินะคุณ ใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาดูแล้วมีเงินนะครับ มีเงินผมเองก็อยากฝากไว้นะครับผมเองก็ทำเพื่อให้คุณน่ะได้ไปซื้อพระได้ คือถ้ามันซื้อได้ถูกคุณดูเป็นแล้วหรือคุณเชื่อว่าหรือคุณ คิดสมัยว่า พระแท้แหละควรที่แท้ด้วยพระแท้ด้วยอายุแท้ด้วยมวลสารแท้ด้วยวิธีการสร้าง นะครับไม่ใช่แค่บอกว่ามีไอ้จุดอ่ามีแค่จุดนี้จุดนี้จุดนี้แล้วมันจะแท้เลย มันไม่แท้หรอกครับ นะครับและไอ้สิ่งที่เขาปกปิดไม่พูดถึงก็คือ การสร้างพระอ่าปกปิดเรื่องเนื้อหาพระ ว่าจะดูยังไง นะครับเขาก็บอกแค่นั้นน่ะชี้ตำหนิปึ๊บปึ๊บแล้วก็บอกว่าล้านล้านห้าล้านสองล้านอ๋อ นะครับมีเงินถ้ามีเงินอยากคุณเก็บ อ่ะถ้าอยากเก็บให้มันมีมูลค่าเก็บอย่างอื่นเถอะนะครับที่ดินอะไรก็ได้ นะครับพระเครื่องก็ขึ้นอยู่ความศรัทธาแต่หมายไม่ได้หมายเขาไม่ได้หมายความว่าบอกให้คุณไม่ต้องจ่ายหลักล้านนะถ้าสมมุติคุณเจอคุณพอใจแล้วเจ้าของเขาเปิดร้านนึงเนี่ย อ่ะแต่วันนั้นไม่ขายมันก็สิทธิ์ของเขานะ แต่เป็นพระแท้มันก็เออมันก็คุยกันง่ายมันก็เป็นราคาพระแท้ นะครับก็อยากให้พระแท้อยากให้คนได้พระแท้ถึงแม้คุณมีตังค์เยอะแยะมหาศาลขนาดไหน นะครับเอาตังค์ไปละเลงกับพระเกมมันก็เหมือนเอาเอาอิฐเอาปูนแขวนคอ นะครับไม่มีประโยชน์เลยเลยนะครับ มันก็เหมือนกับ เคสที่ตกเครื่องบินแล้วก็นะ ถ้าถ้าเป็นพระแท้ผมเชื่อว่าไม่เป็นอะไร จริงๆแล้วเบื้องหลังการถ่ายทำก็คืนพระกันยับ แต่ก็ไม่เป็นข่าวแต่ตอนซื้อเป็นข่าวเออไอตอนโดนคืนวิ่งกัน คุณฟันตลบก็เงียบกิ๊บ นะครับ ดาบอยู่ข้างหลังแทงอยู่ข้างหลังเพียบ <laughs> ยิ้มแต่ออกสื่อยิ้มอืมอ่ะ ก็ ฝากไว้นะครับก็ใครดูแล้วมีประโยชน์ก็นำไปใช้อย่างน้อยๆเป็นเรื่องวิธีคิดก่อนเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็น คลิปเรื่องของวิธีการที่จะ ดูนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ มีคนเข้ามาติดตามขอบคุณผู้ติดตามขอบคุณคอมเมนต์ขอบคุณทุกสิ่งอย่างนะครับ ก็เพื่อบูชาครูผมเท่านั้นนะครับขอบคุณนะครับผมชัดเมืองจันท์